สวัสดีครับ ในครั้งนี้นะครับเราก็จะมาวาดรูปลูกหมากันนะครับ เป็นลูกหมาแนวน่ารักนะครับ เริ่มต้นนะครับเราก็ วาดโครงร่างของหัวสุนัขขึ้นมาก่อนนะครับ จากนั้นก็ใส่ใบหูให้เขานะครับทั้งสองข้าง แบบนี้นะครับ จากนั้นก็ทำการ ใส่ บริเวณดวงตา แล้วก็ จมูกเล็กๆนะครับ แล้วก็ปาก จุ๋มจิ้มนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เป็นใบหูด้านใน นะครับ ใส่แก้มแดงเป็นวงกลมใหญ่ๆนะครับ ไปสองข้างแบบนี้นะครับ เราก็จะได้ส่วน หัวของสุนัขมาแล้วนะครับ จากนั้นก็ มาที่ส่วนของ ขาหน้าทั้งสองข้างครับ พยายามเขียนให้ได้ ขนาดที่ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะฮะ แล้วก็ใส่ลำตัวเป็นรูปหยดน้ำนะครับ แบบนี้ นะครับ แล้วก็ขาหลัง นะครับ จากนั้นก็ใส่ หางนะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับในส่วนของภาพร่างต่อไปเราจะมา ลงเส้นจริงกันนะครับ เริ่มต้นนะครับด้วย จากส่วนบนมาก่อนนะครับ เราก็จะเริ่มต้นจาก ใบหูนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ ค่อยๆวาดไปนะครับ แบบนี้ นะ อีกครั้งหนึ่งครับ เสร็จแล้วก็ ใส่ ดวงตาครับ มี การ แรงเงาข้างในด้วยนิดหน่อยนะครับ พอประมาณพอสวยงามนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ คิ้วนะครับ มันจะเป็นคิ้วหรือเป็น เหมือนเป็น จุดขนนะครับของเขาแล้วก็ จมูกครับผม แบบนี้นะ แล้วก็ ปาก เล็กๆของเขานะครับ แล้วก็ด้านข้าง ทั้งสองข้างนะครับ ก็จะได้ส่วนหัวมาละ พอจะได้เข้าความเป็นสุนัขขึ้นมาบ้างเนาะ ต่อไปใส่แก้มครับ ทั้งสองข้างแบบนี้นะครับ จากนั้นยังไงต่อดี เอาขาหน้าก่อนละกันนะครับ แบบนี้นะครับ ตรงปลายเท้าเราก็อาจจะเว้านูนขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ให้ดูเป็นอุ้งเท้าขึ้นมานะครับ แบบนี้ แล้วก็ในส่วนของ ลำตัวนะครับ จะเห็นว่าครูเขียนในส่วนทั้งสองข้างนั้นไม่เท่ากันนะครับ เพราะว่าครูจะให้ ลำตัวของน้องหมาดูเอียงไปด้านที่ เขาชูหางนิดหน่อยนะครับ จะได้ดู ไม่ ไม่แข็งเกินไปนะครับแล้วก็ใส่หางนะครับ ก็เป็นอันเสร็จในส่วนของ เส้นร่างครับ ต่อไปเราจะมาลงรายละเอียดกันนะครับ อันนี้เราครูจะใส่ถุงเท้าให้กับน้องหมา แล้วก็ปลายหางครูก็จะทำเป็น หางสองสีแบบนี้นะครับ วันนี้ไปเร็วหน่อยนะครับ เพราะว่าครูเร่งสปีดคลิปเป็น 1.5 เท่านะ <laughs> นะครับ ก็จำเป็นนะครับในส่วนนี้ เพราะว่าเวลามันไม่ทันจริงๆนะครับ แล้วก็ส่วนแบ่งส่วนขนนะครับ นี่เราจะทำเป็นรูปขนนะครับ ต่อไปเราก็มาระบายสีกันเลยนะครับ ลงสีนะครูจะไปอย่างเร็วเลยนะครับ ครูจะใช้สีส้มนะครับ ระบายในส่วนของ ขนนะครับ ขน หยาบของเขา ด้านข้างครับ ใส่ไปเลย ทั้งสองข้างนะครับ อย่าลืมหางด้วยนะครับ แบบนี้นะ แล้วก็เติมแก้มด้วยสีแดง นะครับ ไปเร็วๆเลยแบบนี้นะครับ แล้วก็ขนอ่อนนะครับ เราก็อาจจะเป็น สีเหลืองก็ได้นะครับ เพื่อจะให้มันไม่ ขัดกันเกินไป จากนั้นก็ใส่เงานิดหน่อยแล้วก็ ใส่อุ้งเท้าครับผม ก็เป็นอันเสร็จแล้วมั้ง ใส่ปากใส่รอยยิ้มให้เขานิดหน่อยนะครับ <laughs> แบบนี้ นะครับ ตามไม่ทันแน่ๆครูว่านะครับ แต่เพราะว่าให้พอเป็นไอเดียเนาะว่ายังไงเราก็ ลองเอาไอเดียนี้ไปทำกันดูนะครับ สวัสดีครับ